ทำง่ายไม่ยาก
จะไม่ทำดีกว่าซื้อกินดีกว่า
จริง
โอ้ยไข่มดดงมดแดงไม่มีแล้วเว้ย วันนี้กินอะไรกันดีวะ แม่
หิวอ่ะ
ไม่มีอะไรให้กินเลยวันนี้
มีหมูป่าอยู่อ่ะกินอะไรกันดีอุ้ยอุ้ยอุ้ยมดมดมด
เออใช่หมูป่า มีหมูป่าอยู่นี่หว่า ทำอะไรกินดีล่ะ
หมูปลาร้าไหม
เออ น่าจะดีนะ
อุ้ยอุ้ยมดมดมด
ป้าจีไปหาทำมันกินดีกว่าหิวละ ปะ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  โอ้ยจะลงไงนี่ ขึ้นได้ลงไม่ได้
ก่อนลงขึ้นมาทำอะไรข้างบน
หาไข่มดแดงอะสิไม่มีเลยเนี่ย
ใส่มีหมู มันก็ลง
แม่ มาลงมาลงมา ต้องไปหาอะไรแล้วแหละ
พักวะเนี่ย
โอ้ไอ้ตกลูกแม่ เจ้านี่ช่างโตไวเหลือเกิน กว่าจะจับมาได้นี่นะ โอ้ยฝากนิดฝากหน่อย
เมื่อไหร่เนี่ย เมื่อไหร่มันจะหมักหมูเนี่ย
อ้าวเหรอลูกกูหิวแล้วเนี่ย ไปไปหมักสิล่ะมีอะไรมั่งเนี่ย
มาดูกันเลย มา ก็มาหมักหมูกันเลย เครื่องปรุงก็จะมีน้ำตาลทรายขาว อันนี้เป็น ซอส ฝาเขียว น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว เกลือ มันเป็นสูตรโบราณอะสูตรโบราณคือกะ อู้อู้อู้
ผักใส่มา
อุ้ยเยอะไปปะวะ หมดเลยปะ
ไม่หมดเกือบหมด
ต่อไปซอส
หมดเลยเชื่อหนู
ฝาเขียว
เชื่อหนูดิ
นี่
เหลือละ
ซีอิ๊วขาว
ใส่มาเลย
อู้ยจะเค็ม
หมายใส่หมดเลยพี่ น้ำตาลไม่ต้องใส่เลยนะ ร้องไห้น้ำเกลือ
เกลือ
เกลือก็ใส่หมดเลย นิดเดียว พอ ต้องโรยอ่ะ แล้วก็คลุกให้เข้ากันแล้วก็หมักทิ้งไว้ ก็เสียบไม้ เราจะหั่นเป็นแบบชิ้นยาวๆแบบเนี้ย
อันนี้ก็คือหมูที่เราหมักไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ ก็เดี๋ยวเราจะไปย่างกันเลย มึงจะนั่งนิ่งกันอย่างนี้นะ
อ่ะ
ไม่ช่วยนะ
ได้เวลากินแล้ว
ได้เวลาเสวยอาหารเรียบร้อยแล้ว <coughs> ก็มาเลย
อันนี้คือปลาร้านะก็กินกับหมู
ใช่
อะไร
<laughs>
อ๋อ เดี๋ยวเสกใหม่
เสกมาเอาใหม่หนึ่งสองสาม
มา หวานมาก
มนไม่ค่อยได้ผล
เออ
เปิดพระอบพระอบ
ให้กูจี้นะ
อ่ะมา
ข้าวเหนียว ร้อนไหม
อุ่นอยู่เนาะ
มึงไปอังมันจะร้อน
อันนี้ผัก ที่เรากินแก้มก็มีแตงกวา หน่อไม้
ขนุนน้อยนา
<laughs>
พุทรามังคุด
คุดละมุดลำไย
อันนี้ผักชี
มาเริ่มมันได้เลย
ถือดิ
เออ
เออ
ถือไว้เออ
ถือไว้เดี๋ยวกินเลย
แล้วเราก็กินสองคนเออ
ชิมก่อนนะ
นั่นแหละ ชิมชิม หืม ถือ
อืม
ถืออย่างเดียว
ไม่ต้องเรียกกูเข้าห้องกันเลยนะ
ถือ ชิมอ่ะ ดูดิ ดมดม
ข้าวเหนียวก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย เปิดได้ยังอ่ะ
อืม
อืม
เป็นไงบ้าง
อร่อย
อร่อยเหรอ น่าสนใจเนาะ
อืมเหนียวติดมือ
เออเราไม่ได้ล้างมือ
ผมไม่จุ่มน้ำก่อนอ่ะ
ไม่ทันละ
เราสูตรนี้มาจากไหน บอกเขาไปสิ
มั่ว
สูตรน้ำไม่นึกไม่ออก
แล้วมั่วเอา
อินเทอร์เน็ตไง
เคยไปกินมาที่ที่หนึ่ง ที่น่าอร่อยไหม
ติดใจอร่อย
บอกเขาสิ
อร่อย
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 ติดใจ
เพราะวันนั้นเดินหานานมากเลยหิวอร่อย
<laughs> มันหิว
แต่ว่าของเราอร่อยกว่านะเว้ย
ไม่เค็มเหรอ
เราเป็นสูตรที่พัฒนาขึ้นนะเค็มดิมือกูดิเค็มมากเลย
เค็มที่มือ
เราจะตะกล้อง เนาะ
อร่อยเนี่ย
อร่อยมากมาก อันนี้ทำไมเนี่ยไอ้น้ำ บอกเขาไป
ขอขั้นตอนไป
เปลือกเขาจะไปทำกินกัน
สูตรเรา
จำไม่ได้
เดี๋ยวลงสูตรไว้ใต้ อะไรวะให้ยังไงนะ
ใต้คลิป
แต่ละพาน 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 ยูอาร์
ลงสูตรไว้ใต้คลิป
ทำง่ายไม่ยาก
จะไม่ทำดีกว่าซื้อกินดีกว่า
ไปหากินแบบต้น
มา
ต้นฉบับ
ต้นฉบับของเขา
ซื้อกินมันได้น้อยไงถ้าซื้อมันทำเองมันได้เยอะ
มันเคยซื้อกินแค่1,500
เราไปกินหมดเท่าไหร่นะ เรากินหมดเท่าไหร่นะ
2,000ค่าโรงแรมอีก
2,000
ได้ข่าววันนั้นนอนข้างถนนพี่
ข้าวเหนียวติดมือหมดแล้ว
กินไปกินมาหิวน้ำ
ตัดออกให้กูด้วยนะ
อะไร อืม อร่อย กินแบบพี่จ่ายอีก เขาพูดไงเอามีอย่างว่านะ ไม่มีหรอก
ไม่มี
บต้องอียังมากมาย
มองกล้องเลย
จำแม่มันเป็น
เลอะเทอะ
เข้าเลย
ไม่เป็นไง
เดี๋ยวเขาเรียกกูอีก เดี๋ยวนี้เราเสร็จกันไปเนี่ย
มา
กินยันเสื่อยเนาะ
เลอะ มีความสุขจริงได้กินก่อน
หิวน้ำอ่ะ น้ำยังไม่ออกมานะ
ข้าวเหนียวจะหมดแล้วอ่ะ อู้ยติดมือกู
นิ่มเกิน ข้าวเหนียวนิ่มเกินเลยติดมือ
นิ่มเละ
นิ่มนิ่มสินิ่ม
เละ
นิ่มแบบเละ
หน่อไม้ต้องให้เครดิตแล้วป่ะ สวนอะไรวะ ว้ายหน่อย
ตัวอะไร
สวนลำไย
เสียงแว่วๆเนาะ
อืม
สัตว์ป่าเลย
เอาจริงๆแล้วส่วนยายสาวที่สาวอยู่เนี่ยซอยของส่งอ่ะ
พี่สาวเป็นสปอนเซอร์ให้เราวันนี้
ยายสาวเป็นสปอนเซอร์แล้วเฮ้ยเผื่อเขาเปิดดูเนี่ยว่าเลยขอบคุณครับ
ใช่
ปรบมือ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
สาว
คุณสาวมากนะ
ชื่อจริงชื่ออะไรนะ
อยากรู้ว่าชื่อจริงเหรอ
ชื่อจริง
ชื่อจริงชื่ออะไรนะ
ชื่อนางสาว
ชื่ออะไรวะ
นวรัตน์ไง
นวรัตน์
นวรัตน์
อ๋อขอบคุณ
นวรัตน์
คุณนวรัตน์
คุณแม่นวรัตน์ปราบพานมากนะคะ
ที่เป็นสปอนเซอร์อะไรอ่ะ
อนุเคราะห์
ที่เป็นสปอนเซอร์ใหญ่ในการให้หน่อไม้เรามาในวันนี้
ร้องเพลงร้องเพลงร้องเพลงเหรอแกงออกมา
มันไม่ได้นัด
ขอบคุณมากเลยนะคะอร่อยมากเลย
อะไรอร่อยปลาร้า
หวานชื่นใจ <laughs> ปลาร้าอร่อยมากเลยค่ะ อร่อยจริงๆเลย รอบหน้าถ้ามีอะไรสนับสนุนก็ติดต่อได้ด้านล่างนี้ขึ้นเลยนะ
อะไรเหรอ
ติดต่อเลย
ติดต่ออะไรก่อน
โทรมาได้ว่าแบบวันนี้จะส่งอะไรมาให้ไง
อ๋อ
โทรหาใคร โทรหาใคร
มึงก็ใส่แม่งทุกคนเลยเบอร์ทุกคนเนี่ย
แต่เบอร์ลูกสาว
ใช่
ทำอะไร
แต่คุณแม่นวรัตน์นี่เขามีลูกสาวสวยนะ
อื
แต่
ม
<laughs> ไม่ได้ครึ่งเราหรอก บอกเลย
ไม่คือมึงเลยมึงสวยกว่าเยอะ
<laughs> ใช่
แม่มึงชื่ออะไรนะ อย่าพูดชื่อ
มึงบอกชื่อแม่แต่คนไป
อ๋อ
บอก
แม่กูชื่อไหนพ่อกูชื่อน้อย
แม่กูชื่อไหนพ่อกูชื่อน้อย
ขอบคุณคุณไหนและคุณน้อยที่ทำให้คุณเกิดมา
ขอบคุณจ้ะ
มีคุณแม่จะบอกไหม
ชื่อเดียวกัน
ชื่อเดียวกัน พอดีแบบเป็นพี่น้องกันเนี่ย
พ่อแม่เดียวกัน
อืม
ไม่รู้จักเหรอรู้จักไหม
รู้จักแม่กูล่ะ
จ้ารู้จักสนิทกันดี
สนิทกันตอนไหน
ตอนไหนกันน้อย
อืม
เข้าใจเข้าใจ แต่สองคนนี้ เขายังไม่ส่ง food support อะไรมาเลยนะ
สปอร์ตอะไร กูรู้ว่าสปอร์ตอะไร
กระเป๋าอะไร
เตาลากทุกทีเลย
เตาพังแล้ว
ล่าสุดพัง
ใช้เตามากเกินไปวางไว้เฉยๆก็พัง
เหรอ ขนาดวางเฉยๆพัง
มันโดนน้ำฝนตก
มึงไม่เก็บเข้าไปหรอ
หน้าประตู หน้าประตูมันแตก
บ้านมึงไปเนี่ยซื้อเหมือนไม่ได้ใช่ซื้อเตาอ่ะบ้านเราซื้อเตา ไม่ให้เตาแก๊สเตาถ่าน
เอายัง
เมื่อ
กูสงสารเขาอ่ะ
พูดถึงน้ำ ก็
กินให้หมดก่อนสิ
ก่อนจบคลิปเราก็มี
ผลงานเพลง
ผลงานเพลงหนึ่งบทเพลง
กูต้อง
มาให้ ทุกคนเล่นดูกัน
ขอยังอ่ะกูรอมึงกินเสร็จเนี่ยสัตว์
เคี้ยวอยู่นั่นนะ
บอกจะจบละ คว้าข้าวเหนียว
อันแน่
มา หนึ่งบทเพลงก่อนจากลา
สัตว์เนี่ย มึงไม่เปิดเพลงวัดเลย
3 4
เป่าคีล่าสัตว์เป่าคีล่าสัตว์ ตาแดง
โผล่แบบโผล่ยัง โผล่ยัง
สำหรับวันนี้เราก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe
เอาใหม่
ถ่ายพูดมา
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วย คลิปหน้ามีอะไรมาใหม่เดี๋ยวเราจะบอก แล้วก็ฝากติดตามน้องไกรทองไว้ด้วย ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนสำหรับวันนี้ลาไปก่อน
สวัสดี
บ๊ายบายสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนค่ะ